ดีค่ะทุกคนวันนี้เซญ่านะคะจะพามาเดินงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ กันค่ะ สับๆยั่วๆค่ะ มาเดินเล่นกันนะคะ พอดีที่บ้านกระดาษเยอะค่ะ มาใช้เงินใช้ทองนะคะช้อปปิ้งรถค่ะก่อนอื่นออกตัวเลยนะคะ ว่าไม่ได้เป็นกูรูกูเรออะไรทางด้านรถเลยนะคะสับๆยั่วๆอันนี้อันนี้ยั่วก่อนยั่วก่อนหนึ่งแมตช์ยุคนี้นะบอกเลยว่ามันจะต้องเป็น ev เท่านั้นรถไฟฟ้า วันนี้เรามาดูรถไฟฟ้าเลย อันนี้คือโดรน อันนี้คือโดรนบินได้ อันนี้คือมันไม่ใช่รถแล้วมันคือโดรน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 ถ่ายภาพ ขนาดยักษ์นะคะ ตื่นเต้นมากมันเป็นแบบเหมือนเฮลิคอปเตอร์อะไรเป็น feel นั้นเลยเอามาโชว์กันนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่เพิ่งมาเปิดตัวในงานนี้นะคะ รูปลักษณ์เนี่ยล้ำสมัยมากนะคะ แล้วก็มีหลากหลายสีนะคะ ให้เลือกชมกันราคาจับต้องได้นะคะ เป็นตัว จี หก ตัวนี้แบรนด์นี้นะคะ ก็ไปดูกันได้ บางแบรนด์เนี่ยเซญ่าออกเสียงไม่ถูกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสียงจีนควบกล้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็แปลกๆไปนะคะ ก็มาดูกันได้ อันนี้เป็นของแบรนด์เกาหลีนะคะ อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อแบรนด์ทุกแบรนด์นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้จ้างเนาะ อันนี้เราก็รีวิวกัน แต่อาจจะเอ่ยเป็นชื่อรุ่นแทน รุ่นเนี้ยเซญ่าเป็นรุ่นที่ชอบมากๆ คือบอกเลยว่าแบบกระชากใจดิฉันมากตัว อี วี ไฟว์ ตัวนี้หรือ อี วี ห้า ของแบรนด์นี้นะคะ เพราะว่าพอไปดูปุ๊บอะตอนแรกอะมองจากภายนอกอะก็คิดว่าเออมันคล้ายๆ Land Rover เนอะทรงทรงมันดู strong มันดูแบบว่าแข็งแกร่งดีนะคะ แต่พอเข้าไปภายในปุ๊บเนี่ย โอ้โห บอกเลย มันกระชากใจมันหยุด love ไม่ได้ อันนี้เขาไม่ได้จ้างมานะ
เต็นท์หน่อยนะคะ
คือ
อันนี้เป็นตู้เย็นนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูไปดูเลยไปดูเลย
ค่ะ
สามารถแช่ไวน์ได้
จะร้อนเย็นได้
เอาตายแล้วดึงไงอ่ะ
หนึ่งสองสามอ่ะเดิน
พี่หนูดึงไม่ได้อ่ะ
อ่ะ
เล็บมัน
หนึ่งสองสามว้าว อุ่นเย็น เป็นลมเย็นแล้วก็ร้อนว้าย
แต่ไม่ร้อนจัดนะครับ
แช่ แช่เย็นได้
เอามันเย็นก็คือเย็น
อ่ะ
แล้วเย็นเย็น
เย็นก็เย็น
อุ้ยมันเลิศมากเลยอ่ะ
คือเหมือนแบบว่าเราซื้อแบบ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
น้ำเป็น
กินข้าว
อุ้
อุ้
อุ้ย
ย
ยนั่งทำงงทำงาน
กินข้าวทำงานได้อุ้ย
เครื่องบินนะคะ พี่แพรฟอร์แลนดอ
อุ้ย first class
เอานี้ไว้แขวนอะไร
อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะพี่
แขวนแขวน
ผักค่ะผัก
แขวนอะไรก็ได้ แล้วกระเป๋า Hermès Chanel
ผัก
เออได้
อุ้ย
แขวนผักชอบไปตลาด ผักชีแล้วก็
<laughs> อุ้ยแล้วเบาะเป็นไงเอนได้เป็นไง
อ๋อสบาย comfortable
comfortable
yes
yeah
อ้นจองแล้วเหรอ
oh my goodness แล้วข้างหน้ามีเบาะรองน่องแบบขับสบาย
เออเนี่ย
อ่ะแล้วนี่นี่นี่อันนี้เหมาะกับ
มาก
baby มาก
อันนี้ baby นั่งได
จับรัดรัด belt
้ Oh my goodness
กูโบงแล้วนะ
Oh my goodness
เจอแบบเนี้ยเจแล้วตรงเนี้ยมันสวยเข้าใจปะ
เออ ถ้าสีเนี้ยได้ ชอบสีนี้
แต่อันเนี้ยมีทำไม
อืมไม่เป็นไรหรอกอ้นเราขับตลาด
ตัด ไม่ไม่นี่นี่ Hello do you see the belt color สีทอง
Yeah, it's luxury
It's luxury.
and this color black and color
Wow, it's very match
โอ้ โห
you know
คุณดูดิ
สีเดียวกันเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ Oh my god, it's just oh my goodness, what is that? <laughs> And you see ข้างหลัง and you see this
And you see this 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 is I will show you when we go to camping we can look like a bar here. Oh my gosh, can drink here, drink vodka, drink wine, drink alcohol here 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 food แอบลงไปเลยไม่มีไม่มีแอ่นเลย
ว้าว ใช่ใช่แน่
แล้วพอเวลาอย่างนี้ปุ๊บเป็นแบบบาร์เลย
ฉันก็แนบได้ โห camping
camping
camping we go to เขาใหญ่ okay and we put the bag like this and we camping when we hungry
<laughs> yeah แอลกอฮอล์มาการิต้า
okay yes
yeah
แล้วก็ขายของได้อีกขาย
ขายของ
<laughs>
คนไทยขายของ
แล้วอันนี้ทำอะไรครับพี่ อันนี้มันทำอะไรอ่ะ
ขายของ
แขวน ไว้อะไรเงี้ย แขวน
แล้วอันนี้ไปเท่าไหร่คะ
เปิดร้านขายของได้
อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ตั้งนี้แล้วบอกว่า how much how much how much
ไม่
สวยอ่ะ five hundred โอเค
No I will slap your face.
พัดลมเสียบได้กระทะไฟฟ้าเสียบได้เตาเตากระทะหมูย่างเสียบได้เลยนะเนี่ย
คือพูดง่ายๆอ่ะเป็นทั้งรถแล้วเป็นทั้งบ้านได้
ไดร์เป่าผมได้ อุ้ย
เฮ้ยได้ก็ได้
อะไรนะ
ได้เปล่าผมได้หรอ
ตรงไหน
เครื่องใช้ไฟฟ้า
Oh my god
Oh my goodness
อ๋อเหรอ
ผมพังคือเติมผมได้เลย
ไหนอะ
เออ
นะคะ
กลางค่ำกลางคืนกลางค่ำกลางคืนไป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 เที่ยวเถอะไปทองหล่อฉันชอบเที่ยวผิดหรือไงปุ๊บ
บอกว่า ไปเที่ยวทองหล่อไปอะไรได้หมดเลยค่ะ ไม่ผิดค่ะ
แล้วไงปุ๊บ
ถ้าผมคลายผมเติมได้เลย
เติมได้เลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ต้อง
Oh my goodness
worry ดีค่ะ
คือรีวิวเหมือนแบบจ้างมาเลยนะคะเนี่ยเนาะแต่จริงๆไม่ได้เงินเลยนะคะ ความชอบส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์อื่นๆนะคะ คันนี้น่ารักมาก ราคาประมาณ ห้าแสนตัวเลขกลมๆ สามารถวิ่งได้ สองร้อย กิโล คือมันสามารถเอาไปวิ่งแบบแถวบ้านที่ฉันได้ ซื้อนู่นซื้อนี่ ขับแล้วแบบในเมืองเล็กๆ ในแบบซอกซอยอะไรอย่างเงี้ย มันกระทัดรัดมาก มีหลายแบรนด์มากทุกคนที่เอามาจัดแสดงในงานนี้นะคะ น่าสนใจมาก ส่วนอันเนี้ย B อ่ะ ไม่ได้พูด ไม่ได้พูด ดิฉันไม่ได้พูด มันเป็นรถที่ วี ไอ พี มากๆ ค่ะทุกคนค่ะ เป็นรถตู้ที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็นั่งสบายมากๆ คือลองขึ้นไปนั่งดูแล้วแบบไม่พ่ายอ่ะ ไม่พ่ายค่ายอื่นอ่ะ ไม่พ่ายสันดาป ไม่พ่ายอะไรเลย เป็น ev ร้อยนะคะ แล้วก็มีทั้งเจ็ดที่นั่ง และมีทั้งสี่ที่นั่งนะคะ อยากให้ทุกคนไปลองดูจริงๆงานเนี้ย คือแบบไปเดินแล้วเราจะได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีรถไฟฟ้าใหม่ๆเข้ามาตีตลาดไทยกันเยอะมากๆนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เปิดใจรถไฟฟ้าเซญ่าอยากให้ลองไปดูงานนี้กันทุกคนจริงๆนะคะ เพราะว่ามันน่าสนใจมากนะคะ ลองเปิดใจดูประหยัดไปขึ้นอีกเยอะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มาเปิดที่งานนี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยยังไม่มีขายยังไม่มีวางขายตอนนี้ณบัดนาวยังไม่เปิดขายที่ไทย ก็ไม่รู้จะมาโชว์ทำไมนะคะ หลายแบรนด์มากที่เอามาโชว์ เอามาเปิด อู้อวตารอวตารนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นสวยงาม อะไรที่สวยๆอ่ะ อะไรที่เลิศๆอ่ะ จะไม่เปิดขายไม่มีวางขายณบัดเดี๋ยวนี้ เอามาล่อตาล่อใจล่อน้ำลายให้มองแล้วน้ำลายไหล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 แต่ว่าไม่ขายนะคะไม่มีวางขายจัดจำหน่าย ไม่จัดจำหน่าย โฟร์ เอส ไม่สร้างสรรค์นะคะ ผลงานดีไม่มีคุณภาพนะคะ ก็จะขายแต่คันอื่นๆๆๆเหมือนเอามาล่อซื้อเรานะคะ เพราะฉะนั้นไปดูกันนะคะ งานมอเตอร์โชว์นะคะ ก็จัดถึงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ไป search กันเอาเองนะคะ Google bye bye เจอกันสวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์
ลืมค่ะสองตัวที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ Lotus รุ่นนี้แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ไอ เอ็กซ์ ทู ค่ะ แต่ว่ารีวิวเยอะมากค่ะ แล้วก็คนเข้าถึงยากมากค่ะ
เสียงว่าอะไร
เออ
Xpeng
ผิด
Xpeng
ผิด อ่ะ อย่าพูด อย่าพูด เอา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 ตอนแรกที่ถ่าย เอาอย่าไม่เอาไม่เอาอยากเฉลย
ตอนแรกที่ทายก็เอ็กเปง
อ่ะตอนแรกที่ถ่าย
อ๋อก็ Xpeng มา
ไม่ต้องตอนแรกก็รู้อยู่แล้ว
อ่ะ อย่าพูด
ไม่ถ้าแกอ่านอะ
อ่ะ ตอนแรกที่ถ่ายตอนแรกที่ถ่าย
รู้อยู่แล้ว
ถ้าอ่านอะปกติเลยถ้าเจอใหม่ๆอะ
อะไรอะ เออ
อ่านว่าอะไร
X
เพ่งเออ
อ่ะ
ถ้าอ่านตอนแรกเจออะ
เสี่ยวเพิ่ง
เสี่ยวว่าอุ๊ย
โธ่ อีเจ
นางรู้อ่ะ
มันตอแหล อีเดียมันรู้
ไม่หนูรู้แล้วอะไร
ก็รู้อยู่แล้ว
สี่พึ่ง
สีพึ่ง
สี
แค่โลโก้ยังเป็นพึ่ง
สรุปแล้วชื่ออะไรสรุปแล้วชื่ออะไร
เสี่ยวเผิง
เสี่ยวเผิง
เสี่ยวเพิ่ง
เออ
ใช่ปะ
เสี่ยวเผิงเสี่ยวเผิง
เสี่ยวเผิง
เสี่ยวเผิง